ทำไมคนกินสมุนไพรเชิงเดี่ยวกินสมุนไพรตัวเดียวนานๆเขาถึงบอกว่าอันตรายล่ะทำร้ายตับทำร้ายไตทำร้ายปอดทำร้ายหัวใจทำร้ายน้ำเลือดน้ำเหลืองทำาลายสมองนู่นนี่นั่นเคยได้ยินไหมหลายคนเคยได้ยินไหมเพราะว่าสมุนไพรเชิงเดี่ยวอะค่ะมันไม่มีสมุนไพรหลักสมุนไพรรองสมุนไพรชีเป้าสมุนไพรต้านพิษนะคะมันไม่มีสมุนไพรที่แบบมาช่วยสมมุติว่าคุณกินสมุนไพรลิปเย็นเย็นเย็นร่างกายเราเย็นแล้วเราไปกินแต่สมุนไพรลิปเย็นลิปเย็นกินแต่ฟ้าทลายโจรยังไม ทุกคนระวังช็อกตายระวังหัวใจทํางานหนักระวังเลือดจางเพราะว่าฟ้าทลายโจรมันเป็นลิ์เย็นแล้วทีนี้ร่างกายเราไม่ได้เป็นไข้ ไม่ได้มีอุณหภูมิสูงมากแล้วไปซักฟ้าทลายโจรต้องกันไวอะค่ะกลัวเป็นโควิดตายก่อนเป็นโควิดค่ะทุกคนเพราะว่าคุณรู้อะไรที่ผิดไงเข้า,าใจเนียคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้อะไรรู้ให้จริงรู้ให้ถูกรู้ให้ใช่เพราะฉะนั้นหาข้อมูลค่ะว่าการกินสมุนไพรเชิงเดียวเดียวเดียวอันเดียวอันเดียวนานๆนานตับอาจทางได้ไตอาจเสียาหายหัวใจเลือดดุนดุน,านอาจจะเนอะไรตืดๆ,ๆ,ๆเพราะว่ามันมากเกินไปหัวใจขับออกไม่ได,ไได้ไม่ใช่ไม่ถึงอาว,าว,วัยวะมันขับออกไม่ได้มันมากเกินไป มันโดนทุกวันโดนทุกวันโดนทุกวันแต่ถ้าเกิดเป็นตำรับทุกคนคะมันจะเลยอ่ะอ๋อแกเย็นไปใช่ไหมฉันเอาร้นไปช่วยเฮย้ยแกไปตรงนี้เยอะเกินไปใช่ไหมฉันเอาตรงนี้ไปช่วยเฮย้ยแกไปดูแลเรื่องนี้ใช่ไหมอาฉันเอาเรื่องนี้ไปช่วยมันจะมีหลักรองชี้เป้าต้านพิษค่ะหลายคนไม่เข้าใจอะไรเป้าๆอะไรพิษๆไปเสิร์ชหานะคะสมุนไพรตำลับจะมีสมุนไพรหลักเราต้องการช่วยเรื่องอะไร lavor, อย่างเช่นน้ำเลือดน้ำเหลืองหลักเลยนะคะพอน้ำเลือดน้ำเหลืองดีปรับค่าเขาเรียกว่าปรับอะไรนะปรับธาตุได้ ร่างกายจะไม่เป็นหวัดเพราะมันบาลานซ์ร้อนเย็นในร่างกายอันนี้คือหลักแล้วลองละอ่ะลองใช่ไหม,อมเอาอะไรลองดินะอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมุนไพรอะไรที่แบบว่าอ๋อโอเคไปดูแลปอดสักหน่อยนึงเนาะ,ะไปดูแลหวัวใจสักนิดนึงนะอะไปช่วยให้นอนหลับสบายสักอะไรแบบเนี้ยนี่คือสมุนไพรลองชี้เป้าละ่ะมันจะชี้เป้าเลยกินเข้าไปปุ๊บใครที่เคยเป็นเบาหวานความดันไขมันใครเคยเป็นโรคอะไรก็ตามพอกินสมุนไพรแรกๆไปสังเกตดูนะมันจะทุงให้เลยอ่ะ ซอนโลกไวในมึงนี่อะไรยงเงี้ยปวดพวกเข้าเออที่ไหนได้ทุกคนเป็นเกาแล้วมันยังไม่แจ้งสมุนไพรมันไปชี้เป้าค่ะเฮ้ยคุณมีสภาวะเกาแล้วนะช่วงนี้ปวดเข่าไว้ไหมอ่ะ ah, หรือว่าไม่เคยปวดเข่าเลยเพอกินอันนี้ก็ไปกินสมุนไพรเข้าไปปุ๊บเฮ้ย e ทําให้ดูรู้ว่าปวดเขา่านั่นแหละมันเตรียมไปตรวจเกาได้เลยเห็นไหมมันไปชี้เป้าให้เพราะถ้ารอเองเป็นอีกทีมะระยะสี่มะระยะห้าบางคนบอกอ๋อไกินปุ๊บรู้เลยว่าเป็นเนื้องอกจริงๆเป็นอยู่แล้ว แต่มันรอให้คุณเป็นเยอะๆมันกระทุ้งทีเดียวให้คุณรู้เลยแต่ถ้ากินสมุนไพรที่มันอันนั่นแหละเออมันชี้เป้าทุกคนมันจะไปกระทุ้งให้เรารู้เลยว่าเฮ้ยเรามีอาการผิดปกติตรงนี้นี่ว่าเฮ้ยเรามีนื้องหรือเปล่าวารู้สึกตุ๊บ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 ที่นมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนั่นแหละเขาเรียกว่าการที่กินเข้าไปแล้วมันไปชี้เป้านะคะไปชีเป้าปอง้งอ้งอ้งอ้งต้านพิษล่ะทุกคนคะต้านพิษก็คือการขับนะคะสมมุติว่าคุณกินมากไป ร่างกายคุณไม่ต้องการแล้วมันเยอะเกินไปมันจะขับออกทางเนือ่ออุจจาระปัสสาวะอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ค่ะทุกคนการกินสมุนไพรไม่ได้กินกินขนมนะคะเออต้องรู้นิดนึงนะไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะว่าทําไมสมุนไพรไทยต่างชาติจึงให้ความสนใจให้ความต้องการคุณค้าขนาดเราเป็นแบรนตัวเล็กๆน้อยๆเป็นแบรนแบบกระปุกกระปี้ตะมุตะมินะคะเรายังส่งไปขายแล้วต้องหกเจ็ดสิบประเทศ ทำไมต่างชาติทำไมคนไทยถึงเอาไปขายให้ต่างชาติได้ทำไมต่างชาติยอมรับทำไมญี่ปุ่นถึงให้ใบเซอร์ติฟิเคตเราทำไมเยอรมันถึงให้ใบวางขายใบเซอร์ติฟิเคตเราทำไมเราถึงมีใบออยเยอรมันออออญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกานะคะสามที่นี้ยากสุดยากสุดในการที่จะได้ใบเซอร์ใบออยอะไรอย่างนี้นะคะแล้วทําไมเราถึงมีใบเซอร์ติฟิเคตซ้อนกันสี่ปีซ้อนทุกคนเพราะการยอมรับในสมุนไพรเขาเข้าใจกันหมดแล้วค่ะ นะคะว่ามันแตกแขนงออกไปว่าอันนี้รักษานะอันนี้ดูแลนะอันนี้กินเพื่อเอ,อ,อะไรอย่างเงี้ยคือทุกวันนี้คนเก่งอะนะคะคนเก่งแล้วอะ